ดำมันยือทำนี่แหละ ยือไปทางนั้น ถ่ายแล้ว
มาครับ มา พี่น้อง มาเบิ่งเชฟโรตักข้าวมื้อนี้ มาเบิ่งไหน ฟังดีๆ นะ ข้าวเพิ่นหลาย ไม้แปะเพิ่น อ้อ ปลาทอง ปลาคือมีตอมมาปลา
ปลาดึงมันเลย เอาไปสิ สัตว์ใหญ่ก่อน
สัตว์ใหญ่ของเราตอมมองหน้า
ตีตอมหน้า
ต้องแม่แปะร้อยหัวไม่ว่า แม่แปะร้อยหัว ฮะ
ทางนี้กว่า
เห็นแล้ว เห็นแล้ว มื้อเช้านี้มีรถอูดดำเขากายไปแล้วว่ารถพ่อคนจังมาฮ้องไปเพื่อว่าลำ
เอ้ยไปเอา
เอากิน มาพุ่นมาแม็กมาเอารถพ่อมันมาก่อนแล้วว่ามันมีแม่รถพ่อได้นะฮะ เพิ่นก็ว่ารถพ่อเพิ่นฮอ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 น
เพิ่นนำ
เพราะว่ารถพ่อเพิ่นมันดำคือดีว่ามีแม่น เพราะว่าเพิ่นได้ โอ้ เพิ่นว่า โอ้ มาเพิ่นมาเนาะ
ไปแม่ปลาทองไปต่อยลูกพี่มึงขึ้นเฟิงหา
อยากไปมันมีแต่หน้ามันบ่ บ่
เดี๋ยวเราเก็บขึ้นมานี่มันติดเฮ็ด
แม่นย้อยบ่ เขาเห็นเมื่อนั้นจะซื้อเองเพิ่นว่า
ความโหนนั้นมันอ้อ ปันเท่านั้นมันมีแกงหมดแล้ว
มาขายเลยบ่ หน้า
มาขายที่มันไม่ได้เนาะ
เขามันมา
เออ มัน
ขายเห็ดขาวนี่
มันแซ่บไปเห็ดหมด
เอาอยู่
ต่องเจ้าสำนักค้า
เพื่อว่า
กินต่องเจ้าสำนักค้าเลยมันก็
เฮ้ย
สอง
จักรู้บ่เจ้าสำนัก
มาเลยที่นี่
มาแล้วได้ มันหมดเฮาบ่ เด้ บ่ใครบ่กูให้เบิ่งนะ ไปหาไปหมดเฮาแล้วล่ะ เลิกก็ดี หมดอีก มันคันมันธรรมดาบ่ เออ เออ
จักว่าได้ฮอด 100 กระสอบผู้บ่เซฟโลงนี่
มันกว่าอยู่
กว่า
มันกว่า 100 อยู่
100
ไปกินแก๊สเจ้าสำนักเลย
แก๊สของเราได้แล้ว
ยังแบะนี้ ตัวนี้มันยังเหลืออีกยาวไกลอยู่ดอก เยอะ
เซฟโลเพิ่นบอกกอกแล้วก็เอาไปทำทุน ลักข้าวแม่เฒ่าไปทำทุน เพิ่นว่าเพิ่นจ่ายค่าซ่อมรถหมดแล้วเด้
แม่เฒ่าเอากอกได้เขาเลยเอาไปเลยแล้ว ได้จักสอบแล้ว เจ็ด
เจ็ด
บางรีบกล้องเนี่ย
10 15 คลิป ส่งแรกต้องลงคลิปสั้นเข้ากับ
ลงยูทูบเลย
เออ ลง ยูทูบ ตั้งชื่อคลิปดราม่า คือลักกอกข้าวไปทอดไปขายอยู่นะ บายเชฟโร สมัยตะกี้เนี่ยตักไปคุขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้กอกกระสอบแบะเฮาแล้ว
มันสำบาย ตักที่แล้วยังเลย ที่ยังกอกกระสอบอีก ย่างไปขาย
ย่างไปขาย คนเป็นเจ้าเผื่อฮอดเทิงแล้ว มัดได้ มัดโต๊ะไม่ได้เป็นได้
ปี
ยกมัดโต๊ะเสือแบะไปได้ยายไปนำเลยแล้ว อ่ะ กระสอบละขวดพี่น้องเอ้ย เชฟโรเพิ่นเลี้ยง
แต่ก็เจอโบในแม่
มันให้เจอมีออกแม่นั่นน่ะ มันปิดให้ดังไว้ ถ้าตอนนี้มันพังให้ดังขึ้น คือสมัยที่อยู่เขาเจอเห็นหัวเขาเฒ่า เตาะมัดโคนเข้าหา มัดหอบเดียวสั้นๆ แบบนี้ละ มาอีเป็นกูว่าเคยมาเตาะยาว
เคยมัด
เฮามันยังดึงสองรอบ มันดึงมันแอดนะ เข้าพันหอบเข้าหอบเดียวดึงให้หิ้วหิ้วหิ้ว โอ้ เก่งเก่งเราสโลแน่ ดึงเอาเลยมันจะสิหอบเดียว มันก็ห้ากระสอบ ห้ากระสอบสิ
โอ้ คนกอกนี่ กอกแล้วก็ห้าบ่ เท้ามันหอดตายเลยล่ะ
หิ้ว หิ้วนะ โอ้ย เชฟโรเพิ่นมัดพิลึกขนาด ยายไปบัดนะ โอ้ย งานใหญ่ งานใหญ่ พิลึกแท้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ทั้งลาวทั้งเวียดนามก็ได้มา มาเบิ่งมาแยงกันมา แล้วเราจะเพิ่มตะกอนเนาะ
จ้ะ เป็นร้อย สอง 400 500
แต่เลิกแต่หน้า
เมื่อคืน
ไปฮอดก็ 400-500 ไปจักไว้ไปเลย
200
ขอหน้าแกจะไปฮอด 100 ก้อนคือว่าพิลึก
แต่ว่าจ้างคนแก่นั่นเสร็จเลย งูเห่าตัวนึงแล้ว ออกมาเดี๋ยวมันนอน
ว่ามือ
งูเห่า
ออกมาเด้อ
แมว แมวไล่ว่า
นี่แมวออกมาดู
ก็มันนั่งอยู่ดีมีตายลังตีนเลย
อายอย่าบอก
อ้อยฟาดสมไง สมตา
อีก
แม่นี่ก็นอนคืนเลยเคล่เคล่
มีทันตัวนั้นสิ ม้างออกแล้ว
เห็นแล้วบ่
ม้างออกตัดออกของมาเฟืองอันนี้เห็น
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันแม่นเฮือนนะ
มันกลายมา ไปปะแหละ
เออ
แล้วยายแดงเกษียณแล้วเนาะ
เกษียณนะ
เปิดร้านนี้
เปิดร้านขายของกินละ
นี่ว่าตั้งเจอเกษียณ ตั้งเจอจริงเพราะภัยใกล้ตัว อันตราย <laughs> เกิดชื่อฮุบต้องการนี้แล้วเลย
อัน บ่พื้นมันกับงู อัน อามือวะมือซื่น เอ้า กูได้ยังมีห้ากู พยายามรอ มันเป็นโหย อุ้ย รอบก็มีพยายามสองมือแล้วลงไป กูก็ว่าโหย กูก็ว่าโหย เต็งซวก ซวก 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 รอบรอบมืออ้อ มึงนั่นรอบมือนะ กูกะ ปัดเลิก
แล้ว
อันกะ
เออ งูน้ำมันก็พี่ตายแล้วเนาะ
ไปกันยันโหมลงแล้วนะมันเบิก ไปกะมีไปเคิร์เขาว่าได้มือถือซองมาสามนี้มานะซี น่าจะบอนะซีไปบุกกระปูนโหยฮะ นะซีไปเบิ่งตายเลยมีว่าใหม่เออนะซีไป โอ้ย พ่ออีแม่ฮู้คนว้าว มันอยู่ มันอยู่นี่แล้ว อันกะเอาขึ้นมาเผาเดี๋ยวมีใหม่ ปลากะมี นะฮะนั่นเด้อ มันหาคนวะ โอ้ย มันจะสู้มีสู้สู้กันวะ
โอ้แม่
ว่านี่ค่ะ ขี่รถห้ามไปหั่นแหละ เนอะ ตะลี่ เออ อ้าย อัน จะพักขนาดกับงู งูหาโป๊ะเนี่ย ลงอีเต้อยู่นะฮะ ล่อหลวดอยู่ โอ้ย กูก็มาทางก้นมึงดอก กูก็มีไปทางหน้ามึงดอก กูย่านมึงสามโหงกูวะ งูอ้อละโหโลมือนะฮะ ตะกี้ละโอ้มึงไหน มึงไปเอาตามโพยกอไผ่ โผบสองโผบสามมันหุ้นโพย
ยามนี้แล้ว
ยามนี้แหละหุ้นโพยฮะ งูอ้อฮะ งูผัด
งูหาลงกินน้ำน้ำโพย
โอ้ เอามาเลย ต้มซ่า โอ้ แซ่บเลยตะกี้ งูตะเฮตะเฮอก็แซ่บ นี่สู้มันเลวเบิ่ง งูพี่ดูกับกูก็ไม่กิน
นี่ยำไม่ได้หนัง หนัง
สะเกาเลยฟัก เอาเท่า เอาเท่าอินนี่ ยามนี้แหละ ยามนี้แหละ ตีข้าวหน้าน้องอะ ยามนี้คำเรียกหน้าเทิงแล้วเนาะ ปลาแล้วก็เอามองลงไปสู่ละ ห่อหยับย่างเนาะมองฮะ ทั้งงูตายแฮทั้งงูอัน งูเรื่องผู้ท้องเริงๆอะนะ โอ้ แล้วก็ไปปุ้มไปโง่แล้วก็มาแล้วก็เอามาแล้ว แล้วก็เอามาแล้ว แล้วก็เอ็กโค แล้วก็ฟัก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 มุ่นมุ่นมุ่นแล้วก็ทั้งไข่ทั้งเธอมันเช้ามาเฮาก็ไปแล้ว ไปเกี่ยวข้าวเอามาหน้า หน้าน้องหวยพู้น โยก็เอามาอุ่นละ โอ้ย แซ่บฮะ แซ่บระเบ้อ โคง โอ้ย แซ่บแต่มันมันน่ะนะ กินไข่มัน โอ้ย คักกระแทกินตับมัน มันหลายโตเฮ้ย ก็คือประสาทอันวาดขาด โอ้ย
มีอึดแต่แนวกินมื้อนี้นะ
อีโอเด้
แนวกินอึดแต่พี่หากินแล้ว
เล่าเด้ลงไปนี่ ก็ย่ามนี้เกี่ยวข้าวหน้าโนเขาเป็น มีได้ปลาได้โนเขาเป็นอะไรได้เนี่ย อันอีกเอ้ย เป็นหนูโก้
หนูโก้
เออ
โก้โก้
โก้โก้ อันฟ้านเอาขึ้นมาแกง โอ้ย ลายมาลาย อีตาไปดูโน อีตาพัน อีตาไปดูมันหอม ตัวอีตาไปดูอีเดี๋ยวโน ตัวก็ไป เดี๋ยวอีตาขึ้นเนาะ ตัวหนุ่งโซ่งขาสั้นลงไป ไม่ได้ปะเนมปะเนมขากูอีตานะฮะ โอ้ย อีเฒ่าพี่ห่า นี่ผันขึ้นอันนี้ตัวก็ว่าที่นี่เบอร์ โอ้ อันลงไปอันฟ้าลูกโก้นะฮะ คนก็ลงไป ตานะฮะ ไม่ได้ปะเนมปะเนมขา ป้า ตัวว่าอีเฒ่าลามกมึงไปตาอัน มีเป็นตาไว้วางเจอมันเด้อว่ะ โตก็ดี มาว่าโยฟังโยว่าโยแล้วมึงจะไปได้บัดนี้สุโยไปซ่อนลูกโก้น้องสุโยมึงจะไปได้บาดนี้โอว่า โยเฒ่าอินน่ะนะ แม่เฒ่าโฮงโด ป้าอีตานี่โหนมาจะเทงไม่โยโดเขาว่าคือนี่นะ เฒ่าอุ่นเฒ่าลามกเขาก็ว่าไอ้คือนี่โยเออ ผู้ใดยังยับมาเคอมาเคอให้เขาก็ยับนี้ยับนี้ อันช่องลูกโก้คนก็ยังมาเคอเยอะเคอเพิ่นไอ้งมหอยงมกระปู ก็คือเตะอีตาโตะอีตานี่ลงขี้ตมนี่อยู่ดอก อันกูก็ว่าคือบ่อัน โอ้ อยู่โตหันดูความพาความพ่อยเนาะ ระวังกระโตพร้อมกันเออก็ดี กูฟาดโบอีตานี่ล่ะกูก็ว่าแล้ว เอามึงเข้ามา เห็นปะ อันไม่ทันจะรุ่งกูด้วยนะ หันกูมึงเขาก็ว่านี่แหละ มึงมาโลนล่างกูนี่สุดกูก็ว่านี่แหละ ไปว่าไอ้นี่ก็ดีกันนะ เท่าเท่าที่ดูเนาะ เขาก็ว่านี่เลย โอ้โหมึงเนาะกันนะ
ต่อมา
เท่าอะไรว่าไอ้นี่ดี